คือว่าโดนโดนพ่อของฟรีไหม
เอาค่ะ จะเป๊กเหรอ เอาเป๊กเป๊ก
<laughs> โดนโดนพ่อของฟรีทีหนึ่ง
กินตับมันจะคำซิมซื่อๆเนาะ
โอ้ย เบื่อดอกพี่น้องผู้ได้เกินแต่พี่น้องขอเบื่อดอก
เจ็บเจ็บแขว มึงเปลี่ยนยางมา อยากโซยมากเลยอ่ะ
อืม เบิ่งครับ
แซ่บปะ
อบตเป็นตะเฝ้าเลยนั่งดีๆด้วย
อืม
ใส่พี่น้อง ใส่อ่อนของแถบอะค่ะ แซ่บบ่น่าใส่อ่อนยัดใส่อีกแต่
ฮะ บ่เดี๋ยวเบิ่งนี่
เอาจัดจัดจัด
สิห่อ
พอเลย
อืม
เอาเข้าไปเอาหนาเข้าไปในกล่อง
หือ
เอาหนาเข้าไปในกล่องแล้วบึงยัดใส่ไปบังหันใส่
เอา
หือ
เดียวนึง หน้าอย่ามาผีอีก
ยับมา
รู้สึกขอบว่าเขาสิหันษาหรือวุ่นวายกับบ่รู้ตอนนี้ เอาพริกยัดไส้
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์พริกก่อน
พี่ครับ
พริกยัดไส้นี่ ไส้อ่อนของแท้ของแท้แท้วะอยากกินมะพร้าววิเจ็บแขวดีแท้
อืมครับ
นี่นะ
โอ้ย
อืม
วันนี้ไป ตัดไม้มาหาธงหมดละ เบิดเศร้าหายเมื่อยเลย
อืม
อ๋อส่งแจวเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันดีพกอยู่ในหันพร้อม ไปจวดน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะแทนแทนแทนใส่ใส่มานี่
มามาครับมามา
มากับสองดุ่มสองมุมค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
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 เอาหน้ามากินค่ะมื้อนี้ กินบ่ได้เก็บแขวเนาะมาแต่เฮ็ดแขวมาใหม่
โอ้ยจะแม่นของมักคักเนี่ย
เอาแม่
เซียนกับมักของฟรีกับมักครับ <laughs> มักหลายเลยคือของฟรี
สิ่งกับมาของพี่กับมาเออนั่นจวดมาดิ
อืม
คือว่าถือใจกันคือตับนี่แหละโอ้หลายคัก โอ้
กินแตอันกินแตซีนอีหลีเนาะพวกเจ้านี่
แน่นอน
30 กีบครับ
เออ
โดนพ่อว่าเป็นว่าโดนพ่อเนี่ย
อ๋อ
คือว่าโดนพ่อของฟรีไหม
เอาค่ะ จะเป๊กเหรอเอาเป๊กเป๊ก
<laughs> โดนพ่อของฟรีทีหนึ่ง
กินตับมันจะคำซิมซื่อๆเนาะ
โอ้ย เบื่อดอกพี่น้องผู้ได้เกินแต่พี่น้องขอเบื่อดอก
เจ็บเจ็บแขว มึงเปลี่ยนยางมา อยากโซยมากเลยอ่ะ
อืม เบิ่งครับ
แซ่บปะ
อบตเป็นตะเฝ้าเลยนั่งดีๆด้วย
อืม
อบต
ฝากถึงเมียอบตแล้วครับเขาแรงก็ต้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพื่อ อิ่มแล้ว
อืม
หากินข้างบ้านก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ ใส่พี่น้อง ใส่อ่อนของแถบอะค่ะ แซ่บบ่น่าใส่อ่อนยัดใส่อีกแต่
ฮะ บ่เดี๋ยวเบิ่งนี่
เอาจัดจัดจัด
สิหัว
พอเลย
เออ
เอาเข้าไปเอาหน้าเข้าไปในกล่อง
หืม
เอาหน้าเข้าไปในกล่องแล้วบึงยัดใส่ไปบังหันใส่เดียวนึงหน้าอย่ามาผีอีก
ยับมา
รู้สึกครอบครัวเขาสิหันษาหรือวุ่นวายกับบ่รู้ตอนนี้ พริกยัดไส้
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์พริกก่อน
พี่ครับ
พริกยัดไส้นี่ ไส้อ่อนของแท้ของแท้แท้วะอยากกินมะพร้าววิเจ็บแขวดีแท้
อืมครับ
นี่นะ
โอ้ย
อึ๊บ
มันนี่ไป ตัดไม้มาหาธงหมดละ เบิด
อืม
เขา หายเมื่อยเลยมื้อนี้มาเจอของแซ่บ อือหือเสียงเยี่ยม
หยอมมาเลยเลยแขว
อืม
ผักเผาครับ
อืม
อันนี้ผักเผาประมาณ38ล่ะ40สิหยาบกว่านี้
หนาวไปกินไส้กรอกไปเบิ่งนะ ถ้าสากะอยาก
อื้อหือ
ของแท้แท้วะ
อืม ครับ
มะพร้าวมันครับ
โอ้
อืม
ปุนชีไส้พี่น้องคะปุนชีไส้ อันนั้นดีพกสดปะล่ะ
ป๊าดพวกบี
เว้ย
สดดิจะครับนี่เป็นไงวะ
เออ
น้องไส้อะ น้องไส้บ่กล้าเขากล่องเนาะมิตานาอะไรวะ
ใส่ครับใส่อ่อน
พี่กล่องอยู่พี่ กินตับจะค่ำกัน
ใส่อ่อน
ได้กินลาบบ่เนาะผู้ถ่ายกินลาบบ่แม่นหน้าฟาดเหมือนก่อนแต่ กัดทุ่งดากดูดแม่
มาแล้วครับเหลือหลาย
ไปอยู่ของหวานครับ
จกไปหาโยพี่น้อง ทุกคนทุกคน
อันนี้หวานเย็นครับไปแต่กัดก้นดูดได้นะ
ผู้ใดมาพอก็ได้กินครับผู้ใดมาบ่พอก็คือหมด
มื้อนั้น3 กิโลเนาะหมดอาดลาดเนาะหมดภายในคืนนั้นเนาะ หน้าบ่อยู่หน้าบ่
มือที่บ้านผมว่าพวกตัวม่านน่ะ
แม่นหน้าบ่อยู่โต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 อยาก
เห็นอยู่
ซื้อมา3 กิโล
สิโอ้ยตับมีแต่ตอนนี้เอง
อืม
ตัวคนเดียวกับ2 โลแล้ว อืม
สุดท้ายครับขอสุดท้ายขอ
สุดท้ายสุดท้ายขอ
อื้อหือ สดอย่างเดียวเลย
สดพี่น้องสดเผ็ดบ่กินบ่พริกอะ
บ่เนี่ย
ปื้อเฮียแตกเฮียแตนน่ะ
อือหือ
คือจะว่าจังสั้นจะว่าจังสั้น ของแซ่บ
เอาไปเอา
ครับ อืม
อื้อหือ
พาไปกินหลังกล่องต่อพี่น้องผู้ถากินสาบลาบอยู่ผุนจมแล้วพี่น้องค่ะไว้พบพอกันไม่คลิปหน้าคลิปนี้
อืม
มีแต่คำใหญ่ๆ
เออคลิปนี้
ผู้ถ่ากินกระจมแล้ว
แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่มื้อนี้ค่ะแซ่บ
อยาก
แซ่บคักแซ่บแน่อยู่เลย
แซ่บค่ะแซ่บแน่คุณนะมักมักเมิดค่ะพี่น้องค่ะกินเป็นเกือบสุขุสุคนเนาะ
อืม
มักไผมักมัน วัฒนธรรมบ้านไผบ้านมันเนาะน่ะเนาะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เพราะกินแซ่บ
<laughs>
<laughs>